โดโดเมคิ ผีร้อยตา ขี้ขโมย โดโดเมคิ หรือโทโดเมคิ แปลว่าผีร้อยตา เป็นผีในตำนานของประเทศญี่ปุ่น ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีนิสัยขี้ขโมย ชอบสะสมเงินทองของมีค่า โดยเฉพาะเหรียญเงินโบราณที่มีรูตรงกลาง ตามปกติแล้ว มันจะอยู่ในร่างของหญิงสาวธรรมดา มีฝีมือและฝีเท้าที่ว่องไว แขนขาเรียวยาวกว่าคนปกติ มีประสาทหูและประสาทตาที่ดีมาก ทำให้สามารถหลบหนีจากการถูกจับตอนที่กำลังขโมยได้ มักสวมเสื้อผ้าที่ปกคลุมผิวมิดชิด แม้ในหน้าร้อน เพื่อปิดบังดวงตาที่ขึ้นอยู่ตามแขนขา ผู้คนเชื่อว่าดวงตาเหล่านี้แม้จะขึ้นตามแขนขา แต่สามารถที่จะจับจ้องสิ่งต่างๆรอบตัวได้เหมือนจริง และเป็นบทลงโทษจากสวรรค์ในฐานลักขโมย แต่บางตำนานก็บอกว่า จริงๆแล้ว ผีร้อยตามีร่างแท้เป็นเหมือนดินโคลนเละๆ มีดวงตานับร้อยตามร่างกาย โดโดเมคิ ชอบเข้าสิงหญิงสาวที่มีนิสัยขี้ขโมย เมื่อคนที่ถูกเข้าสิงขโมยสิ่งของครั้งหนึ่ง ก็จะมีดวงตาผีขึ้นมาตามแขนขาหนึ่งดวง ในช่วงแรกๆนี้ หากใครกลับใจเลิกลักขโมย ดวงตาผีก็อาจจะหายไปเองได้ แต่หากยังคงลักขโมยต่อไปเรื่อยๆ จนดวงตาผีขึ้นมาครบ100ดวงเมื่อไหร่ คนคนนั้นก็จะเสียชีวิต หรือไม่ก็เป็นบ้าไป น้อยรายนักที่จะสามารถรอดชีวิตมาได้ แต่ถ้าหากรอดชีวิตมา ก็จะถูกโดโดเมคิควบคุมไม่มีสติสัมปชัญญะของตัวเองอีกต่อไป บางตำนานบอกว่าโดโดเมคิคือหญิงสาวในสมัยโบราณที่มีแขนขายาวผิดกับชาวบ้าน เนื่องด้วยฐานะทางบ้านที่ยากจน เธอจึงชอบสะสมเงินเหรียญเป็นชีวิตจิตใจ จนกระทั่งหญิงสาวพบว่า เจ้าของร้านค้าสูงอายุแถวบ้าน ชอบลืมเงินเหรียญทิ้งไว้บนโต๊ะ เธอถูกความโลภเข้าครอบงำ จึงขโมยเงินเหรียญเหล่านั้นมาเป็นของตน เมื่อขโมยบ่อยครั้งเข้า เจ้าของร้านรู้ตัวก็ได้สาปแช่ง ขอให้เงินเหรียญจงติดกับตัวเจ้าหัวขโมยไปตลอดชีวิต เงินเหรียญเหล่านั้นมีรูที่คล้ายกับดวงตา จึงทำให้ดวงตาจำนวนมาก ปรากฏขึ้นมาตามแขนขาของเธอเรื่อยๆ ทำให้หญิงสาวหวาดกลัวจนเสียสติและเสียชีวิตไป วิญญาณเกิดความอาฆาตแค้น จึงกลายเป็นผีร้อยตาที่ชอบลักขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น ฮินากามิ ตุ๊กตาอาฆาต ทำให้พรสมหวังได้ทุกประการ แต่จะติดตามคุณไปจนวันตาย ฮินากามิ เป็นตุ๊กตาที่เกิดจากความอาฆาตแค้น มันมีพลังที่สามารถทำให้สมหวังได้ทุกประการ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ผู้ขอพรนั้นจะต้องแลกกับอะไรบ้าง และมันจะติดตามผู้ขอพรไปจนวันตาย ฮินากามิ มีรูปลักษณ์เหมือนตุ๊กตาดินปั้นทั่วๆไป มีได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง แต่ที่พบเห็นส่วนใหญ่จะเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิง ที่สวมใส่ชุดโบราณ สามารถพูดได้ แต่จะพูดเฉพาะกับผู้เป็นเจ้านายเท่านั้น ซึ่งเจ้านายก็คือคนแรกที่ขอพร และเมื่อขอพรมันแล้ว ก็ไม่มีทางสลัดมันออกจากชีวิตได้ ไม่ว่าจะเอาไปทิ้งไกลแค่ไหน มันก็สามารถกลับมาหาเจ้านายได้เสมอ ตำนานโบราณของญี่ปุ่นบอกว่า ฮินากามิถูกสร้างขึ้นด้วยความโลภ มันจึงตอบสนองต่อความโลภของมนุษย์ได้เป็นอย่างดี ขั้นตอนการสร้างตุ๊กตาฮินากามินั้น เริ่มจากการรวบรวมดินจากป่าช้า เป็นเวลา 3 ปี โดยไม่ให้ขาดแม้แต่วันเดียว และต้องรวบรวมดินตอนกลางคืนเท่านั้น หากได้ดินจากหลายๆที่ ตุ๊กตาก็จะยิ่งมีพลังมาก เมื่อรวบรวมครบแล้ว ก็นำดินเหล่านั้นมาผสมกับส่วนผสมลับ แล้วปั้นเป็นตุ๊กตา 1,000 ตัว โดยให้แต่ละตัวมีความยาว 9 เซนติเมตร จากนั้นก็นำตุ๊กตาทั้งหมดลงไปต้มในน้ำเดือด ว่ากันว่าตอนที่ต้มในน้ำที่กำลังเดือดอยู่นั้น วิญญาณจากป่าช้าจะแย่งกันสิงในตุ๊กตา ตุ๊กตาที่ไม่แข็งแกร่งพอที่จะรองรับวิญญาณจำนวนมาก ก็จะค่อยๆละลายไปกับน้ำ จนกระทั่งเหลือเพียงตุ๊กตาตัวเดียวที่แข็งแกร่งที่สุด ที่รองรับวิญญาณแค้นได้ 1,000 ตัว มันจะลอยขึ้นมาที่ผิวน้ำ กลายเป็นตุ๊กตาที่อาถรรพ์และทรงพลังมากเป็นพิเศษ ความน่ากลัวของฮินากามิ อยู่ที่ความยึดติดกับหน้าที่มากเกินไป หากมันทำให้พรสมหวังแล้ว เจ้านายไม่ขอพรใหม่ มันก็จะถามอยู่ตลอดเวลาว่า พรข้อต่อไปคืออะไร ซ้ำๆไม่หยุดหย่อน และเมื่อขอพรข้อใหม่ไป มันก็จะทำให้พรนั้นสมหวังอย่างรวดเร็ว แล้วถามถึงพรข้อต่อไปอีก วนไปวนมาซ้ำๆไม่มีวันจบสิ้น นอกจากนี้ หลายคนยังเชื่อว่า แม้ฮินากามิจะสามารถทำให้เจ้านายร่ำรวยมั่งคั่ง กำจัดศัตรูหรือทำให้สมหวังในความรักได้ แต่มันเป็นตุ๊กตาที่ถือกำเนิดมาจากความมืด การทำให้เจ้านายสมหวัง ก็มักจะใช้วิธีสกปรกหรือเลวร้าย ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถือเป็นการสร้างบาปให้เจ้านายโดยไม่รู้ตัว เจ้านายจะต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน และตกนรก ฮินากามิก็จะติดตามเจ้านายไปถึงนรกด้วยเช่นกัน บาเกะคุจิระ วาฬผีแห่งความอาฆาตแค้น สาปแช่งเหล่าชาวประมงนักวาฬ บาเกะคุจิระ คือวาฬแห่งความอาฆาตแค้น มีลักษณะเป็นโครงกระดูกสีขาวขนาดใหญ่ ร่างกายเรือนแสงสีเขียวดูน่าขนลุก ปรากฏตัวพร้อมกับปลาและนกประหลาด ที่มีนันตาสีแดงเรือนแสง และมีลักษณะน่ากลัว ร่างของวาฬผีจะปรากฏขึ้นมาเหนือทะเลในคืนที่ฝนตกหนัก หรือมีหมอกลง เชื่อกันว่าพวกมันนำมาซึ่งโชคร้าย โรคระบาด และภัยพิบัติต่างๆนานา ในสมัยโบราณ ผู้คนนิยมวาฬ เนื่องจากเนื้อวาฬสามารถเอามากินกันได้ทั้งหมู่บ้าน และไขมันของมันก็สามารถเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงสำหรับจุดตะเกียง ถือเป็นการที่คุ้มค่ากว่าการปลาตัวเล็กๆ ทว่าเมื่อวาฬเป็นจำนวนมาก ความโกรธและอาฆาตแค้นของวาฬเหล่านี้ ต่างก็มากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นวิญญาณร้ายที่ทรงพลัง มีตำนานเล่าว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านชาวประมง ชื่นชอบการวาฬเป็นอย่างมาก เนื่องจากความร่ำรวยจากการขายเนื้อและไขมันของวาฬ ทำให้เขายึดมั่นว่าจะทำอาชีพนี้ไปตลอดชีวิต จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีคนพบเห็นวาฬตัวใหญ่ว่ายขึ้นมาเหนือผิวน้ำ พวกเขาออกเรือกันอย่างดีใจ และคิดว่าจะได้กินมื้อใหญ่ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆ ก็พบว่าวาฬนั้นแท้จริงแล้วเป็นวาฬผีที่ไม่มีเนื้อหนัง มีเพียงโครงกระดูกขนาดใหญ่ว่ายไปมา ข้างๆวาฬผียังมีปลาและนกประหลาดที่พวกเขาไม่เคยพบเห็น ภาพอันน่ากลัวขนาดนี้ทำให้หลายคนเป็นลมและเกือบจะตกลงไปในทะเล ทุกคนรีบกลับขึ้นฝั่งอย่างรวดเร็วด้วยความหวาดกลัว เมื่อกลับไปที่หมู่บ้าน ชาวประมงที่ออกวาฬในคืนนั้น ต่างก็เป็นโรคที่รักษาไม่หายและเสียชีวิตไปอย่างรวดเร็ว โรคที่ฆ่าชีวิตชาวประมงกลุ่มนั้นยังระบาดไปยังคนในครอบครัวและคนอื่นๆอีก ไม่นานนัก ทั้งหมู่บ้านก็ติดโรคประหลาดลึกลับ และเสียชีวิตกันไปอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหมู่บ้านร้าง เหลือเพียงผู้โชคดีไม่กี่คนที่หนีออกจากหมู่บ้านทัน หมู่บ้านใกล้เคียงที่ได้ยินข่าวเรื่องนี้ ต่างก็เล่าลือกันถึงคำสาปแห่งความอาฆาตแค้นของวาฬผี หลังจากนั้นมาก็ไม่มีชาวประมงที่ไหนกล้าออกไปวาฬอีกเลย ฟุนายูเร ผีจมเรือ ใช้กระบวยหวักน้ำจนเรือจม ฟุนายูเร หรือผีจมเรือ เกิดจากคนที่ตายในท้องทะเล เป็นได้ทั้งหญิงและชาย สวมใส่เสื้อผ้าสีขาว ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก มีแสงเรืองรองจากตัว ทำให้มองเห็นความสยดสยองได้อย่างชัดเจน พวกมันมักจะปรากฏบนเรือโดยตรง บางครั้งก็ปรากฏในรูปลักษณ์ของเรือผีสิง ที่เต็มไปด้วยผีจมเรือ มักจะปรากฏตัวในคืนที่ฝนตก หมอกลงจัด จันทร์เต็มดวง หรือมีพายุ หากแล่นเรืออยู่ในทะเล แล้วสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นสภาพอากาศที่เลวร้าย แสดงว่าผีจมเรือกำลังมาเยือน แม้ว่าส่วนใหญ่พวกมันจะอยู่ในทะเล แต่ก็มีบันทึกว่ามีการพบเจอผีจมเรือในแม่น้ำ ทะเลสาบ หรือหนองน้ำบางแห่งอีกด้วย การโจมตีของผีจมเรือนั้นมีหลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการแล่นเรือผีพุ่งชนเรือลำอื่น หรือเอาหินขว้างใส่เรือให้เป็นรู แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดก็คือ พวกมันจะใช้กระบวยวักน้ำใส่เรือจนเรือจม มีตำนานเล่าว่า หากใครแล่นเรือเล็กไปในทะเล แล้วเจอผีจมเรือว่ายน้ำมาล้อมเรือ พวกมันจะขอถังน้ำหรือกระบวย หากไม่ยอมส่งให้ ผีจมเรือก็จะเขย่าเรือจนจม แต่ถ้าให้ไป พวกมันก็จะเอากระบวยนั้นมาวักน้ำใส่เรือจนเรือจมอยู่ดี วิธีแก้ก็คือ ต้องส่งกระบวยหรือถังที่ถูกเจาะรูให้ผีจมเรือ เมื่อใช้กระบวยที่มีรู น้ำก็จะไหลออกจากรูตรงก้นกระบวย ไม่สามารถทำให้เรือจมได้ นอกจากนี้ยังมีวิธีป้องกันตัวจากผีจมเรืออีกหลายเวอร์ชั่น บางพื้นที่ก็บอกให้โยนดอกไม้ธูปเทียนและข้าวปั้นลงน้ำ เป็นเครื่องเซ่นไหว้แก่ผีจมเรือ พวกมันจะไล่ตามอาหารแทนที่จะไล่ตามคน บางเวอร์ชั่นก็บอกว่าให้จุดไฟแล้วโยนใส่ ผีจมเรือกลัวไฟจนยอมเปิดทางให้ และอีกเวอร์ชั่นหนึ่งบอกว่าหากเจอเรือผีแล้วเบี่ยงเรือหลบ อาจจะไปชนเข้ากับโขดหิน ทำให้เรือจมได้ แต่ถ้าพุ่งชนเข้าไปตรงๆ เรือก็จะแล่นทะลุเรือผีได้ เพราะมันเป็นเพียงภาพลวงตา แต่อาจจะเสี่ยงชนเรือลำอื่นแทนได้ อาเมะอนนะ ผีสาวเรียกฝนและน้ำท่วม อาเมะอนนะ หรือผีสาวเรียกฝน เป็นผีในตำนานของประเทศญี่ปุ่น ที่มีจิตมุ่งร้ายต่อเด็กและผู้คนทั่วไป ในสมัยโบราณ เชื่อว่าเป็นผีแห่งอุทกภัย สามารถบันดาลให้เกิดน้ำท่วมทั้งหมู่บ้านได้ มันมีรูปร่างภายนอก เหมือนหญิงสาวธรรมดา ผิวขาวซีดเซียว สวมชุดกิโมโนสีขาวโบราณ ผมดำยาวเปียกลู่แนบไปตามลำตัว มีลิ้นที่ยาวผิดปกติ ซึ่งใช้ลิ้นเลียน้ำฝนตามแขนขาอยู่เรื่อยๆ เหมือนกับสัตว์ป่า ผีสาวตนนี้สามารถเรียกฝนให้ปรากฏได้ดั่งใจ ทุกๆที่ที่มันปรากฏตัวจะเต็มไปด้วยสายฝนและน้ำที่เจิ่งนอง หากท้องฟ้าแจ่มใส แต่จู่ๆกลับมีเมฆฝนทะมึนมา พร้อมกับฝนตกหนัก โดยไม่มีทีท่าจะหยุด และเริ่มเกิดน้ำท่วมขังตามท้องถนน นั่นเป็นสัญญาณว่าผีสาวเรียกฝนอยู่ใกล้ๆ ให้รีบหนีไปโดยเร็ว ตำนานเล่าว่าผีสาวเรียกฝน เกิดจากหญิงสาวที่สูญเสียลูกเพราะน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ผู้เป็นแม่ร้องไห้ด้วยความเสียใจ จนตายกลายเป็นผี หลังจากนั้นมันก็เริ่มออกตามหาลูกของตนในหมู่บ้านต่างๆ ตอนกลางคืน หากบ้านไหนทิ้งทารกเพศหญิงให้อยู่คนเดียวและร้องไห้ขึ้นมา ก็จะถูกผีสาวเรียกฝนเจอตัว แล้วนำไปยังปรโลก แต่เมื่อพบว่าทารกนั้นไม่ใช่ลูกของตน มันก็จะออกตามหาทารกเพศหญิงใหม่อีกครั้ง ส่วนแม่แท้ๆของทารกที่ร้องไห้เสียใจ ก็จะกลายเป็นผีสาวเรียกฝนตนใหม่ ทำให้เกิดเป็นวัฏจักรวนเวียนต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จบ หากผีสาวเรียกฝน ค้นทั้งหมู่บ้านแล้วไม่เจอทารกเพศหญิงเลย มันก็จะโกรธเกรี้ยวอย่างรุนแรง และเรียกฝนกับน้ำท่วมมาพังหมู่บ้าน ถือเป็นผีสาวที่มีความอันตรายและเฮี้ยนเป็นอย่างมาก แต่บางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่แห้งแล้ง เชื่อว่าผีสาวตนนี้เคยเป็นเทพเจ้าแห่งสายฝนผู้มีเมตตา สามารถดลบันดาลให้มีน้ำสำหรับทำการเกษตรและดำรงชีวิต มักแปลงกายเป็นก้อนเมฆ เดินทางไปบนท้องฟ้าทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน ทว่าภายหลัง เทพองค์นี้ได้ถูกความชั่วร้ายเข้าครอบงำ และทิ้งความเป็นเทพ มาอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ ออกล่ามนุษย์และดูดกลืนพลังชีวิตเป็นอาหาร